สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าจะพามาแบ่งกล้วยนะคะ <laughs> นี่กล้วยนี้ไม่มีปลีนะคะ ทุกคนเห็นไหม เวลาสุดมันจะสุดแบบนี้เลยเนาะ ดู มันจะติดหนึ่งหวี สองหวี สามหวีนะคะทุกคน แต่มันไม่มีเยอะนะ มีแค่เนี้ย เพราะว่าลูกมันจะใหญ่มาก มันไม่เหมือนของเราเนาะ ใครรู้จักว่าพันธุ์อีหยังก็บอกป้าหน่อยเด้อ เดี๋ยวป้าจะมาตัดให้ดูนะคะ วันนี้ป้าจะพามาแบ่งกล้วย เห็นไหมเนาะ เห็นกล้วยข่อยบ่ นี่ เดี๋ยวป้าจะพามาแบ่ง เดี๋ยวจะเอาไปให้ญาติๆ เนาะ โอ้ เฮ็ดแนวใดบัดนี้ มันคือบ่ออก เอาแบบนี้เนาะ <laughs> ต้องใช้เลื่อยเลยนะคะทุกคน โอ้ย ขาดแล้ว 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 เนี่ย เดี๋ยวป้าให้ดู อันนี้คือสามหน่วย นี่แน่ จะได้กี่นาทีเอง จะทันไหมเนี่ย ชุบ เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งญาติๆ นะคะ โอ้ย ลูกใหญ่มากเลย หน่วยใหญ่แฮง อันนี้จะมาตัดกล้วยโชว์ อึ๊บ โอ้ย จะผิดไหมเนี่ย เรามีอาวุธนะวันนี้ นี่ดู หนึ่ง สอง สาม หวีนี้มีแฝด แฝด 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 มีแฝดด้วย ใหญ่มากเลย ป๊าด พี่น้อง กล้วยแฝด พะนะ อุ้ย มีแฝดสองนะคะ นี่แฝดสอง <laughs> เห็นแฝดบ่ คลิปนี้พามาดูกล้วยพันธุ์อะไรไม่รู้ ป้าไม่รู้จักชื่อเนาะ อันนี้กำลังสุกนะคะ ดูด่าง ดูความด่าง <laughs> มีรอยด่างด้วย เนี่ยมีกี่หน่วย เนี่ยอันนี้มีสาม อันนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 สิเนาะ แฝดเราก็จะนับเป็นสองนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็แฝดคือกันเนาะ เนี่ยดูนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ป้าเอากล้วยมาอวดนะคะทุกคน ไม่รู้กล้วยอะไรเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ